ครับ สวัสดีครับ ผมนาวาเอกนายแพทย์เถลิงเกียรติ จำรีรัตน์นะครับ เป็นผู้อำนวยการศูนย์รังสีร่วมรักษา Vichaivej นะครับ อาร์ เอฟ เอ เนี่ยย่อมาจาก Radio Frequency Ablation นะครับ ก็คือการใช้คลื่นความร้อนในการเผาทำลายก้อนมะเร็ง โดยใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่องอัลตราซาวด์ในการนำทางเพื่อให้ได้ความแม่นยำสูงที่สุดนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับคนไข้ก็จะมาหาเราด้วยมีก้อนมะเร็งขนาดเล็กอย่างเช่นยกตัวอย่างในมะเร็งตับระยะเริ่มต้น ถ้าเกิดมาด้วยมะเร็งตับในระยะเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะทำการนัดคนไข้นะครับให้มานอนโรงพยาบาลแล้วก็ทำการใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรืออัลตราซาวด์ในการนำทางนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เข็มเล็กๆทำการฉีดยาชาเฉพาะที่นะครับแล้วก็ใช้เข็มค่อยๆ ใส่เข้าไปตรงตำแหน่งที่มีรอยโรคนะครับแล้วก็ทำการเผาทำลายนะครับโดยใช้คลื่น Radio Frequency Ablation นะครับ ยกตัวอย่างในกลุ่มของมะเร็งตับนะครับในระยะเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นคนไข้มะเร็งตับในระยะที่หนึ่งหรือระยะที่สองนะครับก็จะมาหาเราด้วยอย่างเช่นมาคัดกรองแล้วก็บังเอิญเจอก้อนพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาปรึกษานะครับทางคุณหมอศัลยกรรมหรือคุณหมอทางเดินอาหารก็จะส่งมาหาหน่วยรังสีร่วมรักษานะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการนัดคนไข้นะครับเพื่อมานอนโรงพยาบาลแล้วก็ทำการรักษาด้วยวิธีการทำ อาร์ เอฟ เอ นะครับส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยที่เราทำกันประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็จะเป็นในส่วนของมะเร็งตับในส่วนอื่นๆก็จะมีอย่างเช่นมะเร็งที่กระจายมาที่ตับอย่างเช่นเป็นมะเร็งลำไส้และกระจายมาที่ตับหรือว่าอาจจะเป็นมะเร็งที่มีการกระจายไปที่ปอดหลักๆส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเหล่านี้นะครับที่เราสามารถทำด้วยวิธี อาร์ เอฟ เอ ได้นะครับ ข้อดีของ อาร์ เอฟ เอ เนี่ยก็คือทำให้เราเนี่ยลดภาวะแทรกซ้อนนะครับจากการผ่าตัดไปได้นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยคือในสมัยก่อนเนี่ยคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งตับในระยะเริ่มต้นเนี่ยการรักษาก็จะเป็นการผ่าตัดซึ่งก็คือจะตัดก้อนในส่วนนั้นออกไปเลยนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยที่เรามีการพัฒนาในส่วนของเทคโนโลยี อาร์ เอฟ เอ ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ทำให้แทนที่คนไข้จะต้องถูกผ่าตัดเปิดหน้าท้องแล้วก็ทำการตัดก้อนออกไปเลยเนี่ยเราก็ลดเรื่องของภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการผ่าตัดไปได้โดยการที่เราฉีดยาชาเฉพาะที่นะครับแล้วก็แทงเข็มเล็กๆเข้าไปที่ก้อนนะครับแทนที่จะนอนโรงพยาบาลนานๆหลังผ่าตัดเป็นอาทิตย์เราก็ลดเวลาการนอนโรงพยาบาลลงเหลือแค่ สองถึงสาม วันก็กลับบ้านได้แล้วแผลเล็กนิดเดียวข้อห้ามเนี่ยก็จะเป็นข้อห้ามเดียวกับการผ่าตัดจะเป็นในกลุ่มของคนไข้ที่มีค่าการแข็งตัวของเลือดที่ไม่ดีนะครับหรือในกลุ่มคนไข้ที่มีเกล็ดเลือดต่ำแล้วก็ในกลุ่มของคนไข้ที่เป็นโรคเลือดซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้กลุ่มเหล่านี้เนี่ยเราก็จะมีการเตรียมตัวสำหรับการผ่าตัดหรือการทำ อาร์ เอฟ เอ อยู่แล้วนะครับ การเตรียมตัวก่อนทำ อาร์ เอฟ เอ เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะนัดผู้ป่วยมานอนที่โรงพยาบาลก่อนทำหนึ่งวันนะครับแล้วก็จะทำการเจาะเลือดเพื่อเตรียมตัวเหมือนการเข้ารับการผ่าตัดนะครับจะดูเรื่องของค่าเลือดทั่วไปนะครับดูเรื่องของค่าการแข็งตัวของเลือดเจาะดูเรื่องของค่าค่าไตค่าตับแล้วก็ค่าเบสิกต่างๆในการเตรียมตัวสำหรับการผ่าตัดครับ ครับสำหรับภาวะแทรกซ้อนในการทำ อาร์ เอฟ เอ เนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องระวังในเรื่องของมีเกิดภาวะเลือดออกที่ตับแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของตำแหน่งนะครับในการทำเช่นถ้าเกิดตำแหน่งของรอยโรคเนี่ยถ้าเกิดอยู่ใกล้กับตำแหน่งสำคัญอย่างเช่นอยู่ใกล้กับถุงน้ำดีอยู่ใกล้กับลำไส้หรืออยู่ใกล้กับเส้นเลือดใหญ่เนี่ยตรงนี้เราก็ต้องระวังให้ดีเลยนะครับซึ่งเราก็มีการเตรียมตัวอยู่แล้วโดยการใช้เครื่อง ซี ที สแกนหรืออัลตราซาวด์ในการนำทางเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้นะครับ ก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเรารักษาเปรียบเทียบกับวิธีผ่าตัดนะครับง่ายๆเลยคือถ้าเราผ่าตัดเนี่ยอาจจะพักประมาณสักอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์แต่ อาร์ เอฟ เอ เนี่ยสามวันกลับบ้านและการกลับมาใช้ชีวิตก็จะเร็วกว่ามากๆนะครับทำให้เรากลับเข้าสู่การใช้ชีวิตปกติได้เลยถ้าเกิดมีในกรณีที่ได้รับการรักษาไปแล้วแล้วเกิดเป็นซ้ำขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปทำซ้ำได้เพราะว่าการรักษาด้วยวิธี อาร์ เอฟ เอ เนี่ยเขาเรียกว่ามีผลข้างเคียงที่น้อยแล้วก็มีแผลที่เล็กมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนไข้เนี่ยมีการเป็นซ้ำในตำแหน่งเดิมหรือตำแหน่งใหม่ที่เป็นใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปอาเบตซ้ำหรือว่าทำการรักษาโดยที่เราเรียกว่า อาร์ เอฟ เอ ซ้ำได้เลยนะครับ ก็สำหรับคนไข้ในกลุ่มมะเร็งตับระยะแรกนะครับก็คือถ้าเกิดเราไปตรวจร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพประจำปีแล้วดันบังเอิญไปพบว่าเรามีจุดหรือมีรอยโรคที่ตับเนี่ยถ้ามีอาการเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะมาปรึกษานะครับที่ศูนย์รังสีร่วมรักษา Vichaivej ได้เลยนะครับเรายินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับสำหรับคนไข้หรือว่าผู้ประกันตนของเรานะครับให้ท่านได้เข้ารับการรักษาให้เร็วที่สุดขอบคุณครับ